สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมก๊อฟอนุชิตวิลานันท์นักการตลาด OTOP รุ่นใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับวันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนบ้านโนนทันตำบลโพไซอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งที่นี่ครับมีเอกลักษณ์โดดเด่นนั่นก็คือผ้าลายยกดอกลายดอกผักแว่นซึ่งผ้าลายดอกผักแว่นเนี่ยครับเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอโพไซและเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลย แล้วก็มีหลากหลายสีหลากหลายขนาดให้ได้เลือกกันนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้เป็นสีอะไรขนาดเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะนำไปตัดชุดตัดเป็นกระเป๋าหรือว่าอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมที่อำเภอโพไซจะมีแบบไหนที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ
ผ้าลายยกดอกลายดอกผักแว่นเป็นลายเอกลักษณ์ประจำชุมชนบ้านโนนทันเป็นการอนุรักษ์การทอผ้าแบบรุ่นสู่รุ่นเมื่อว่างเว้นจากการทำนาทำไร่ก็จะมาทอผ้าเพื่อหารายได้เสริมเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาและยังสร้างรายได้ให้กับครอบครัวชุมชนอีกด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผ้าลายดอกผักแว่นมีหลากหลายสีให้ได้เลือกกันไม่ว่าจะเป็นสีดำสีเขียวสีชมพูสีเหลืองหรือถ้าลูกค้าอยากได้สีไหนก็สามารถออเดอร์เข้ามาได้ทางกลุ่มจะทอให้ตามสีที่ลูกค้าสั่งราคาเริ่มต้นเพียงเมตรละ180 บาทเท่านั้นครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0868757574 หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook OTOP อุบลราชธานีครับ
อยู่บ้านเรา